สวัสดีครับท่านผู้ชมเกม OMG สอง นะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูศึก pvp มันๆกันอีกเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า อย่างที่เรารู้นะครับว่าเกม OMG สอง เนี่ย นับวันคนยิ่งจะทำน้อยลงนะครับ หรืออาจจะเหลือแค่ผมคนเดียว หรืออาจจะเหลืออีกไม่ถึง สามสี่ ท่านที่ทำนะครับ อันนี้ก็ ไม่ทราบจริงๆนะฮะว่าเหลือคนทำอีกกี่คนนะฮะแต่ว่า ถึงจะไม่มีคนทำผมก็จะทำนะครับ <laughs> ติดใจนะฮะเล่นไปเล่นมาแล้วติดใจนะครับ บันทึกลับสามก๊กผมก็ไม่ได้ไม่ได้เล่นแล้วนะครับ <laughs> ลบลบทิ้งไปแล้วนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะไปเช็คดูในศึกหอคุ้มกัน ว่ามันดูได้หรือยังนะฮะ ยังดูไม่ได้นะครับ โอเคแต่ว่า วันนี้เราไม่ได้มาดูหอคุ้มนะฮะ ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูยอดกษัตริย์นะครับยอดมหากษัตริย์นะครับเป็น pvp อีกช่องทางหนึ่งที่ สนุกเหมือนกันนะครับสนุกเหมือนกัน เมื่อคืนเนี่ยผมพาท่านผู้ชมมาดูถึงคู่ที่สามใช่ไหมครับอ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูคู่ที่สี่กันต่อ นะครับ สังเกตที่พลังของคู่ที่สี่นะครับก็คือคู่นี้นะฮะ พลังรบเนี่ยต่างกันเยอะมากนะครับแต่ว่า ทางฝั่งของทีมที่มีพลังน้อยกว่าเนี่ยเขาชนะไปนะครับ เราจะมาดูกันว่าเขาชนะได้ยังไงนะฮะ ผมจะพาท่านผู้ชมดูสามเกมนะครับเราจะดูสามเกมนะฮะ แล้วก็จะไม่กดข้ามนะครับจะดูยาวๆเลยนะ จะได้ดูว่า มันแพ้ตรงไหนมันชนะตรงไหนนะครับ ซึ่งทีมฝั่งแพ้เนี่ย พลังสองสามแปดนะครับส่วนฝั่งชนะเนี่ย พลังสองสองเจ็ดนะครับซึ่งพลังมันต่างกันถึง สิบถึงสิบเอ็ดล้านนะฮะ แต่ว่า ทางฝั่งพลังน้อยเนี่ยเขาชนะนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า เขามีกวนอูหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจ นะฮะ ส่วนหนึ่งอาจจะอยู่ที่กวนอูนะครับเพราะว่าเนี่ยเตียวเลี้ยวทีมขวามือเนี่ยติดโซ่แดงเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ อันติไม่ได้สอง turn นะครับเตียวเลี้ยวจะออก skill โกรธไม่ได้นะฮะ อันนี้อาจจะเป็นจุดพลิกอาจจะเป็นจุดที่ได้เปรียบของทางฝั่งซ้ายนะฮะ อาจจะนะครับ อ่าโอเค ตอนนี้ทีมซ้ายก็ ส่งเกมมาดีอยู่นะฮะ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยไปแล้วหนึ่งตัวนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไร อาจจะเป็น อืมตัวอะไรดี ผมก็จำไม่ได้นะครับดูไม่ทันนะ แต่ว่าตัวต่อไปต้องเป็นตัวละครหลักอย่างแน่นอนนะฮะ ปิงปิงปิงนะฮะ กุยแกมันทำให้ศัตรูติด น้ำแข็งนะครับแต่ว่า ร่างแฝงหรือร่าง skin ของ กุยแกทองเนี่ยมันออกแนวสีแดงนะครับเหยี่ยวสีแดงผ้าคลุมสีแดงนะฮะแล้วก็ เอฟเฟกต์ skill ก็ออกแนวสีแดงนะครับซึ่ง <laughs> มัน มันอยู่คนละฝั่งกับ เอฟเฟกต์ skill เลยนะที่ทำให้ศัตรูติดน้ำแข็งนะครับ ถ้าเกิดเอา ร่างแฝงขงเบ้งซ้ายกับกุยแกขวา มาสลับกันเนี่ยมันก็น่าจะดูดีไปอีกแบบนะฮะ <laughs> นานาจิตตังนะครับ ก็ อะไรมันก็สวยนะฮะ อ่ะโอเค ตอนนี้ turn ที่สองนะครับแต่ว่า ทีมขวาเนี่ยเสียไปเยอะแล้วนะฮะเสียไปถึงสามตัวนะครับ เป็นตัวแบกด้วยนะเป็นเตียวเลี้ยวนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าทีมขวามือจะ ทรงเกมจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ แต่ว่า ทางฝั่งของซูมาอี้ขวามือเนี่ย ก็ แรงเอาเรื่องนะฮะ เมื่อกี้ก็เก็บทางด้านกวนอูไปครับ แต่ว่ายังคงเหลือเป็น ขงเบ้งกับจูล่งนะฮะซึ่งสองตัวนี้ damage นั้นไม่ธรรมดาแน่นอนนะฮะ จูล่งเนี่ยแนวกายภาพนะครับส่วน ขงเบ้งเนี่ยจะออกแนวเวทมนต์นะฮะ จูล่งเนี่ย เอ จี นะฮะ ส่วนขงเบ้งเนี่ยออกแนวอินนะแนว intelligence นะครับ ค่า stat มันขึ้นบอกเลยนะฮะว่า ขงเบ้งเนี่ยมันออกแนวเวทนะฮะแนวเวทก็คือตีปกติอาจจะไม่ได้แรงมากแต่ skill จะแรงนะครับ ไม่ใช่ละ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเกมอื่นๆเนี่ย สายกายภาพเนี่ย skill จะไม่ค่อยแรงมากนะครับแต่ว่าจะตีปกติแรง นะครับส่วนสายเวทมนต์เนี่ย ตีปกติไม่แรงนะแต่ skill จะแรง อันนี้ผมไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจ อันนี้จะเป็นเกมอื่นนะส่วน OMG สอง เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับสุดท้ายมันก็ต้องขึ้นอยู่ที่ ค่าพลังโจมตีอยู่ดีนะยิ่งพลังโจมตีเยอะ มันก็จะตีแรงนะครับมันก็จะ skill แรง ตัวแปรหลักของความแรงนะฮะ มันก็อยู่ที่ค่าโจมตีนี่แหละนะครับหรือ เอ ที เค นะฮะ อ่ะโอเคตอนนี้ก็ turn ที่ห้าแล้วนะครับ ยังคง ยังไม่จบเกมนะฮะ หกแล้วนะครับ turn ที่หกเข้าไปแล้วนะ คือ damage กุยแกเนี่ยไม่มากพอที่จะ ทำให้จูล่งกับขงเบ้งซ้ายมือเนี่ยบาดเจ็บได้เลยนะฮะ อืม อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าทีมฝั่งซ้ายโจ๊กก๊กเนี่ย อาจจะอัดของให้กับขุนพลทุกตัว ของแบบโหดๆไม่แพ้กับตัวแบกนะฮะ ผมคิดเห็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่า เนี่ยอย่างม้าเจ๊กเมื่อกี้ก็สองล้านกว่านะครับ แรงอยู่นะ อ่ะเก็บทางด้านกุยแกได้นะครับ ตอนนี้ก็เหลือเป็น ซูมาอี้กับซัวเงียมนะฮะ เหลือตัว damage เดียวนะครับ แล้วก็เป็น ตัวเร่งโกด จะมาดูกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไง แต่ว่า ซูมาอี้เขาก็ถึกอยู่นะ แล้วก็ damage เนี่ย damage ก็แรงอยู่นะสองล้านถึงสามล้านก็ถือว่าโอเค นะครับ แต่ทีมซ้ายมันมีเล่าปี่นะฮะ เล่าปี่มันจะฮิวเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีตัวเองนะครับ ให้กับขุนพลในทีม เป็นเวลาสอง turn นะฮะ มันก็จะ sustain ไปเรื่อยๆ เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย หลังจาก ulti มันก็เพิ่มนะฮะที่เป็นเครื่องหมายบวก เครื่องหมายบวกตรงตัวขุนพลทีมซ้ายนะฮะ อันนั้นคือความสามารถ skill ของเล่าปี่นะครับ ผมว่าไม่จบง่ายแน่นอน ผมเดานะ สิบสี่ turn ผมเดาว่า สิบสี่ turn นะครับ อ่ะไม่ใช่นะฮะเจ็ด turn นะครับอืมเกมมันคำนวณผิดหรือเปล่านะว่าไปนะโอเค จบไปในเจ็ด turn นะฮะก็เป็นฝั่งของโควิด สิบเก้า นะครับ ชนะทางฝั่งของฟงเหวิน ที่มีพลังต่างกันถึง สิบสาม ล้านนะฮะ สองสามแปดลบสองสองห้าเหลืออยู่ สิบสาม นะครับ ถ้าบวกเลขผิดต้องขออภัย แต่ว่าไม่น่าจะผิดหรอกนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ทีมต่อไปนะครับ เป็นพลังลบ สองร้อยสิบสี่ ล้านนะครับ เจอกับ คุณฟงเหวินนะครับพลัง สองร้อยสามสิบสอง ล้านนะครับ เหมือนเดิมนะฮะเป็นจกปะทะวีเหมือนทีมเมื่อกี้เป๊ะเลย ขออภัย แต่ว่าทางทีมซ้ายจกก๊กเนี่ย ไม่เล่นโขงเบ้งนะครับ แต่ว่าเล่นเป็น กวนอูม้าเขียวจูร่งนะฮะซึ่ง เขาเอาสามตัวนี้มายืนอยู่ข้างหน้านะฮะแสดงว่า เน้นแบบ เน้นถึกๆนะแบกๆไปเลยนะครับอะไรอย่างนี้ ติดโซ่แดงไปนะฮะ กวนอูกับม้าเขียวเนี่ย damage แรงนะครับ เป็นตัวส้ม ก็จริง แต่ damage ก็แรงเอาเรื่องนะครับ ถ้าเกิดว่า ทำการปลุกตื่นนะครับ ถ้าเกิดทำม้าเขียวทองได้เนี่ย damage มันจะสุดกว่านี้อีกนะครับ โดยเฉพาะคุณ แครอทที่เขาเล่นจกกนะฮะ ม้าเขียวเขา damage ยี่สิบ ล้านนะครับ <laughs> น่าจะเป็น หนึ่งถึงสอง คลิปที่แล้วนะฮะ damage สิบแปด ล้านนะครับ สิบแปดถึงยี่สิบ ล้าน อันนี้คือ damage ulti ของม้าเขียวคุณแครอท นะครับ ไม่รู้ว่า ไปโกรธใครมานะฮะ อ่ะ ตอนนี้ก็ ทีมทางฝั่งซ้ายเนี่ยเสียบุคลากรไปแล้วถึงสองตัวนะฮะ เป็นทางด้านเล่าปี่กับม้าเฉียวนะครับ ม้าเฉียวเขาอัดของมาไม่ดีหรือเปล่า ทำไมมันแลดูไปไวจัง ปกติมันถึกกว่านี้นะ <laughs> ม้าเฉียวนะฮะ บวกหกตีปกติเลือดเด้งนะครับ อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันมันมีความสามารถเลือดเด้งเหมือนกับพวกบุญเอ๋งนะครับ แต่ว่าม้าเฉียวมันเป็นสิบสองธรรมดา นะฮะ ส่วนบุญเอ๋งมันเป็นสิบสองพิเศษนะครับ มัน ถ้าถามว่าเรื่อง damage เอ ที เค มันเทียบกันได้ไหมมันก็พอเทียบกันได้นะครับ แต่มันจะต่างกันตรง skill นะฮะ บุญเอ๋งเนี่ยปิดผนึกนะครับ ตราผนึกสิ เออ บุญเอ๋งนะครับ ความสามารถ skill เนี่ยจะเป็นตราผนึกนะครับ เอ่อ ปิดกั้น ค่าโกรธนะครับ ค่าโกรธจะไม่ขึ้นนะฮะ อันนี้ที่ผมสังเกตดูนะครับ ส่วนทางด้านม้าเฉียวเนี่ย ก็ basic นะฮะ ทำให้ศัตรูติดมึนงงนะครับ โอกาสผมไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ โอกาสน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นะ ถ้าติดมึนงงเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็จะเป็นการตัดแข้งตัดขาของศัตรูได้ระดับหนึ่งนะ อ่ะโอเคนะ ตอนนี้ก็ ดูกันต่อยาวๆนะครับ ถึง turn ที่ห้าเราจะกดข้ามไปเลยนะฮะ ตอนนี้ก็น่าจะสิบนาทีแล้วแหละ ดูจากทรงน่าจะถึงแล้วนะครับ โอเค ถ้าซื้อเลขทำไมไม่ถูกแบบนี้บ้างนะฮะ แหมเห็นในเฟซนะฮะ ผมเห็นใน เฟซบุ๊ก เต็มเลยนะครับ มีแต่คน ผิดหวังกับหวยนะฮะ ไม่มีใครถูกเลย แต่ที่ผมเห็นอีก อีกแวบหนึ่งนะครับ ก็คือเป็น เป็นคนจังหวัดพิจิตรนะฮะ ถูกรางวัลที่หนึ่ง ถูกสิ ถูกอะไรล่ะ ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ห้าใบ นะฮะ ถูกห้าใบนะครับ ห้าคูณหกเท่าไหร่ล่ะ สามสิบล้านนะฮะ <laughs> ไม่ใช่เงินน้อยๆนะครับ สามสิบล้านเนี่ย ลงทุนไปเท่าไหร่ ห้าใบก็ห้าร้อยนะฮะ ได้กำไรมาห้าล้านกว่าเลยนะ <laughs> ว่าไปนะฮะ โอ้ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ห้าล้าน กำไร ยี่สิบเก้าล้าน เออ บวกเลขยังไงเนี่ย อย่า มีท่านผู้ชมจะคอมเมนต์ด่าใช่ไหมล่ะ <laughs> ว่าไปนั่นนะฮะ เอา ดูจากทรงนะครับ วุยก๊กน่าจะชนะนะ เอา เดี๋ยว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  ทำไมทีมซ้ายชนะล่ะ มาเช็คทีมซ้ายมันมีอะไรนะครับ โอ้โห เสียดายมาก เมื่อกี้ผมไปกดข้ามนะฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูคู่ต่อไปกันเลยนะครับ วันนี้พิเศษหน่อยนะฮะ คลิปจะมาไว นะครับ ผมจะอัพ อัดเสร็จก็จะอัพเลยนะครับ เพราะว่าปกตินู่นก็จะอัพก็ตีสองตีสามนะครับ แต่วันนี้ผมอัดไวนะฮะเนี่ย ผมอัดคลิปสี่ทุ่มนะฮะ กว่าจะอัพเสร็จก็ห้าทุ่มนะครับ ก็ถือว่าไม่นานเท่าไหร่ เรามาดูกันที่คู่ต่อไปนะครับ เป็นพลังลบ หนึ่งร้อยหนึ่งล้านนะครับ เจอกับ เก้าสิบห้า ล้านนะ เป็นทั้งฝั่งกองกำลังปะทะโจกกนะฮะ แต่ว่ากองกำลังเนี่ย ชนะนะครับ เขาเอาโจจูเปิดก่อนนะครับเขาเน้นซีซีนะ โอเคนะครับทำให้ทีมขวาติดพิษไป แล้วก็ทางด้านโจจู ไม่ใช่โจจู กวนอูศัตรูออก skill โกดไม่ได้ นะครับ <coughs> โดดมาเก็บได้ไหม โอ้โห เก็บไปสามนะฮะ โดดอีกรอบหนึ่งสิ เทพสงครามจริงๆ แล้วมันก็เก็บได้อีกสองนะฮะ โอ้โห ลิโป้ช็อตนี้ฮะ เอ็ม วี พี ไปเลยนะครับ ลิโป้โคตรโหดอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วแคปจอนะครับ แคปจอ โอเค ลิโป้ กระโดดหนึ่งครั้ง เท่ากับหายทั้งทีมนะฮะ <laughs> กองกำลังมันโหดนะครับ ถ้าเกิดทำดีๆเนี่ยมันโหดมากนะ คือมันก็โหดทุกก๊กนั่นแหละนะครับ กองกำลังเนี่ยมันจะเน้น support นะฮะ ตัว sup มันจะเก่งนะครับ แล้วก็ damage มันก็เอาเรื่องอยู่นะ โดยเฉพาะลิโป้นะครับ ส่วนทางฝั่งของง่อก๊กเนี่ย ง่อก๊กก็ โดดเด่นทางด้านพลังเวทนะครับ โดยเฉพาะจิวยี่ จิวยี่ปลุกตื่นนะฮะ จิวยี่ทองเนี่ยยิ่งโหดนะครับ ยิงทีเนี่ยหายเกือบทั้งทีมเหมือนกับเมื่อกี้แน่นอน แล้วก็ทางฝั่งของโจก๊กนะฮะ โจก๊กเนี่ย มันจะเน้นดึง turn นะฮะ ส่วนตัวผมคิดว่ามันเน้น มันไม่เน้นปั้งเดียวหายเหมือนกับกองกำลังเหมือนกับง่อนะครับ มันจะเน้นแบบตีกันไปเรื่อยเหมือนกับวุยก๊กนะฮะ ตีกันไปเรื่อย ถ้าวุยกับโจ๊กตีกันนะฮะ พลังลบเท่ากัน ค่า stat เท่ากัน ผมว่ามันตีกัน ห้าถึงหก turn อย่างต่ำนะฮะเนี่ย อย่างตานี้นะฮะ กองกำลังเจอกับโจ๊กนะครับ จบภายในสอง turn นะ สาม turn นะฮะ เข้า turn ที่สามก็จบพอดีนะครับ ก็โอเค นะฮะ ไม่รู้ว่ามันไปโกรธใครมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับ pvp มันมันยอดมหากษัตริย์ นะครับ เดี๋ยว น่าจะอีก หนึ่งถึงสอง วัน หรืออาจจะไม่ถึงสองวันนะครับ เดี๋ยวศึกหอคุ้มก็ดูได้ ถ้าเกิดศึกหอคุ้มดูได้เนี่ย ผมจะทำแน่นอนนะครับ ผมจะดูจากคู่ชิงชนะเลิศนะครับ แล้วก็ดู ทีม A ทีม B ทีม C ทีม D ไปตามลำดับนะฮะ อย่าง ศึกหอคุ้มที่ผ่านมา หนึ่งถึงสอง วันที่แล้วเนี่ย ไม่ได้ดูศึก ไม่ได้ดูคู่ชิงชนะเลิศเลยนะครับ โอ้เสียดายมากนะฮะ ผมก็ไม่ได้ดูท่านผู้ชม ผมก็ไม่ได้อัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เสียดายมากเนี่ยไฮไลท์มันอยู่ที่คู่นี่แหละ มันอยู่ที่คู่แชมป์นี่แหละคู่แชมป์อะไรเรา คู่ชิงแชมป์นะฮะ เดี๋ยวศึกหอคุ้มครั้งหน้านะครับผมจะพาไปดูตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ อ่ะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ นะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนมีความรู้มีข้อเสนอแนะนะฮะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ใต้ใต้คลิปเลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะฮะกดไลค์กดหัวใจให้ตลอดนะครับตอบทุกคอมเมนต์ไม่เหงาไม่ต้องน้อยใจนะฮะว่าผมจะไม่ตอบ ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ น่ารักนะฮะโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ